เปิดมาประมาณเกือบ 20 ปีแล้วค่ะ เป็นเจ้าของร้านเยาวราชบะหมี่เกี๊ยวกุ้งค่ะ ตัวเส้นของเราทำเอง เส้นจะเหนียวนุ่ม พอผัดเสร็จออกมา ลูกค้าก็จะบอกว่าเหนียวนุ่มทานแล้วเพลิน ถ้าเกิดอยู่ในภัตตาคารเนี่ยจะขายอยู่หลักร้อย แต่ของเราเนี่ยจะขายอยู่ที่ประมาณหลักสิบ สวัสดีค่ะพี่จอยค่ะ จุฑาธรค่ะ ก็จะมีบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงหมูกรอบค่ะ ได้ทานทุกอย่างครบก็จะเป็นชุดเยาวราชทรงเครื่องค่ะ ที่ลูกค้าชอบสั่งนะคะ จะได้ทานทุกอย่างตัวนี้จะเน้นเครื่องค่ะ ตัวเส้นของเรานะคะทำเองไม่ใช้สารกันบูดเส้นจะเหนียวนุ่ม เริ่มต้นเราอยู่ที่ 50 บาทโกชิหมี่ของเราก็จะมีโกชิหมี่กุ้งโกชิหมี่ไก่เริ่มต้นอยู่ที่ 60 บาท จะเป็นอาหารจีนโบราณที่หาทานยากนะคะ ถ้าเกิดอยู่ในภัตตาคารเนี่ยจะขายอยู่หลักร้อย แต่ของเราเนี่ยจะขายอยู่ที่ประมาณหลักสิบ เราจะนำเส้นไปลวกก่อนนะคะ แล้วก็นำมาจี่ในกระทะค่ะ ให้เส้นอ่ะหอมเหนียวนุ่มค่ะ แล้วเราจะมีน้ำราดสูตรเฉพาะของทางร้านเป็นน้ำสต๊อกของทางร้านเลยค่ะ ก็จะมีที่จะเริ่มต้นที่ 60 บาท ข้าวผัดหมูแดง ข้าวผัดหมูกรอบ ข้าวผัดกุ้ง หรือถ้าชอบทานสองอย่างก็ข้าวผัดหมูแดงหมูกรอบค่ะ ตัวข้าวของที่ร้านเนี่ยก็จะใช้เป็นข้าวกล้องหอมมะลิค่ะ จุดเด่นของข้าวผัดนี่ก็คือเราจะผัดแห้งค่ะ ไม่เน้นน้ำมันพิกัดเข้าซอยงามวงศ์วาน 23 ซอยวัดบัวขวัญนะคะ สังเกตซ้ายมือค่ะ จะเป็นอาคารพาณิชย์หน้าร้านนะคะ จะมีป้ายบอกเด่นชัดเป็นสีส้มนะ ตรงข้ามร้านน่ะจะเป็นลานจอดรถของพันทิพย์ลูกค้าสามารถจอดในร้านได้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งกลับบ้านเนี่ยพี่จอยแนะนำว่าให้โทรสั่งดีกว่าค่ะ เพื่อความสะดวกก็แวะรับได้เลยค่ะ ร้านเปิดประมาณ 11 โมงค่ะ ปิดประมาณทุ่มหนึ่งไม่เกิน 2 ทุ่มค่ะ อยากจะเชิญให้มาลองทานอาหารที่ร้านนะคะ